เจ้าจะทำอะไรข้า ในเมื่อเจ้าจะไม่ปล่อยข้าไป ถ้าเช่นนั้นข้าเองก็ต้องฆ่าเจ้าก่อน เจ้ากล้างั้นเหรอ ถ้าพี่ชายของข้ารู้ว่าเจ้าฆ่าข้าเขาจะต้องมาฆ่าเจ้าแน่นอน ข้าสามารถสังหารซื่อถูหวงฟู่ได้ ทำไมข้าจะไม่กล้าฆ่าเจ้าล่ะ ข้าอยากรู้นักว่าพี่ชายของเจ้าจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยว อย่าพึ่งได้โปรด หลี่ซ่งเทียน ทำไมเจ้าถึงได้ช่วยข้า เจ้าอ้วนสาม อนาคตของเจ้าจะต้องกำหนดมันเอง พวกเจ้ารู้ไหมว่าคนจากคฤหาสน์เฉียนคุนอาศัยอยู่ที่ไหนกัน คฤหาสน์เฉียนคุน เจ้ารู้จักคนของคฤหาสน์เฉียนคุนงั้นเหรอ ใช่ ข้ารู้ ในหมู่คนของคฤหาสน์เฉียนคุน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเสี่ยวฉิน พวกเจ้าเคยได้ยินชื่อนางไหม หืม พวกเจ้าเป็นอะไรไป ทำไมถึงมองมาที่ข้า หลี่ซ่งเทียน เจ้ารู้ไหมว่าใครคือบุคคลที่โด่งดังที่สุดในสำนักชิงโจวในตอนนี้ เสี่ยวฉินงั้นเหรอ ใช่ เธอติดหนึ่งในร้อยอันดับของสำนักชิงโจว ในสายตาของคนอื่นเธอนั้นเป็นอัจฉริยะ อย่างไรก็ตาม ทุกคนที่เจอเธอล้วนพ่ายแพ้ เมื่อสามวันก่อนไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไร เธอจัดการกับสามในสิบอันดับแรกของรายชื่อเทียนกัง พวกเขาทั้งสามเข้าร่วมกองกำลัง แต่ก็พ่ายแพ้ให้เธอภายในสิบกระบวนท่า มันช่างน่าสังเวชมาก ตอนนี้ชื่อของเธอเซียวฉินนั้นได้กลายเป็นที่รู้จักทั้งหมดแล้ว เจ้ารู้จักกับเซียวฉินจริงงั้นเหรอ ใช่ พาข้าไปหาเธอหน่อยสิ ท่านฉินไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่ ใช่ ข้ารอเธอมาตั้งสองวันแล้ว หืม พวกเขากำลังทำอะไรกัน รอชมเสี่ยวฉิน ตอนนี้เสี่ยวฉินกำลังเรียนวิชาจากคฤหาสน์เฉียนคุนอยู่ มันเป็นวิชาระดับสูงและเป็นความสามารถที่โดดเด่น มันเป็นการดำรงอยู่ราวกับนางฟ้า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะมาชื่นชมมากมาย พี่ชาย เจ้าเองก็มาพบกับน้องเสี่ยวฉินด้วยหรือเปล่า เจ้าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของรายชื่อเทียงกันงั้นเหรอ ข้าไม่มีอันดับ ข้าเป็นเพียงศิษย์ของสำนักชิงโจว สำนักชิงโจว ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ากล้ามาที่นี่งั้นเหรอ เมื่อก่อนสำนักชิงโจวมีซื่อสูเสียอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ยกเว้นโฮเป๋าจุน หยานเส่ากวน หยานเส่าเย่ และคนอื่นๆไม่กี่คน ไม่มีใครที่โดดเด่นไปมากกว่านั้นเลย เจ้ามาทางไหนเจ้ากลับไปทางนั้นเถอะ เสียเวลาจริงๆ พี่ชาย ท่านช่วยไปบอกนางหน่อยได้ไหมว่าข้ามาพบ น้องสาวฉินไม่สามารถเห็นกันได้ง่ายๆหรอกนะ ถ้าเจ้าอยากเห็นเจ้าก็ต้องรอ ข้าเป็นน้องชายของเสี่ยวฉิน ถ้าเจ้าบอกว่าข้ามา ข้าก็จะได้เจอนาง โอเคโอเค ทุกคนที่อยากเจอกับน้องสาวฉินก็พากันใช้วิธีแบบเจ้านี่แหละ ข้าว่าเจ้าไปรอแบบคนอื่นๆจะดีกว่านะ รอจนกว่าเธอจะออกมาเองจะดีกว่า ไอ้หนู ถ้าเจ้าเข้าใจแล้วก็ออกมาซะ ข้าบอกเจ้าไปแล้วนี้ว่าคุณฉินน่ะไม่มีทางรู้จักกับเจ้าหรอก หลีกทางไปอย่ามาขวางทางข้า เขาคือจูกงคนที่อยู่ในรายชื่อเทียนกังอันดับที่เจ็ด ว่ากันว่าจูกงเป็นชายที่สูงสักและอันดับของเขาก็โดดเด่นมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ที่อันดับที่เจ็ดแต่ความสามารถของเขาก็ติดอันดับสองในแง่ของความสามารถเพียงอย่างเดียว ข้าเป็นน้องชายของเสี่ยวฉินจริงๆ ถ้าเจ้าบอกนางว่าลีซ่งเทียนอยู่ที่นี่ ข้าสัญญาเลยว่านางจะต้องออกมาหาแน่นอน ลีซ่งเทียน เจ้าบอกว่าเจ้าคือลีซ่งเทียนงั้นสินะ อะไรนะ เจ้าคือลีซ่งเทียนงั้นเหรอ ถ้าเราสามารถเอาชนะเขาได้ เราก็จะกลายเป็นศิษย์สายตรงของซื่อถูโม เจ้าระวังไว้ให้ดีก่อน จักรพรรดิได้พูดแทนเขาแล้ว ใครที่จะสู้กับเขาต้องสู้อย่างยุติธรรมและซื่อสัตย์เท่านั้น ลีซ่งเทียน เจ้าเป็นคนที่กำลังจะตาย สมควรที่จะไล่ตามน้องฉินงั้นเหรอ หรือเจ้าอยากจะเป็นสหายเต๋ากับน้องฉินล่ะ หา สหายเต๋าคืออะไรกัน ทำไม เจ้ายังแกล้งทำเป็นไม่รู้อีกงั้นเหรอ น้องฉินเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ไร้เทียมทาน บวกกับการกำเนิดของร่างกายสูงสุด เธอเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะเลยละ หนึ่งในความสามารถของเธอคือเทคนิคหยินหยาง ซึ่งสามารถควบคุมหยินหยางและชำระล้างออกไปได้ หากเจ้าสามารถเป็นคู่ฝึกกับน้องฉินได้ เทคนิคนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยน้องฉิน แต่ยังช่วยคู่ฝึกอีกด้วย มันสามารถชำระแก่นแท้และไขกระดูกได้ด้วย ในระยะยาว ไม่เพียงแต่จะช่วยในการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ แต่จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติของเราได้ด้วย ด้วยทักษะที่ท้าทายสวรรค์แบบนี้ ข้าขอถามหน่อยเถอะ อัจฉริยะคนไหนที่จะไม่ถูกล่อลวง และไม่คาดหวังจะเป็นสหายเต๋ากับน้องเสี่ยวฉิน และนี่เป็นเพียงความสามารถที่หนึ่งของน้องสาวฉินเพียงเท่านั้น มีคนพูดว่าน้องฉินมีท่าทางของคนที่จะกลายเป็นจักรพรรดิ กลายเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนจำนวนมากให้ความสำคัญกับเฉียวฉิน แต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นอ่อนไหวมากก่อนที่เธอจะโต เธอไม่บอกให้ใครรู้ ดังนั้นหลี่ซ่งเทียนเจ้าควรระวังตัวเอาไว้ และอย่าได้ท้าทายราชวังซื่อถู เพราะเจ้าได้ตายไปแล้ว แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ขุ่นเคืองราชวังซื่อถู แต่ตอนนี้คนที่ติดอันดับเทียนกลางมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้ว ดังนั้น น้องฉินไม่มีทางที่จะมองหาสำนักชิงโจวหรอก ใช่แล้วพี่จูพูดถูก แม้ว่ามรดกของจักรพรรดิหมิงจะถูกปรากฏในสำนักชิงโจว แต่ก็ไม่มีใครสนใจสำนักชิงโจวหรอก เพราะมันมีแต่ขยะ ใช่กระทั่งตอนนี้ซื่อถูเสียและหลินเฟยเอ๋อก็ยังคงอยู่ที่นั่น พวกเขาเหมือนกับคนโง่ พวกเจ้าพูดเรื่องอะไรไร้สาระซะจริง หากไม่ใช่ซื่อถูเสียและหลินเฟยเอ๋อเคยเอาทรัพยากรของสำนักชิงโจวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็สำนักชิงโจวก็จะไม่อ่อนแอลงขนาดนี้หรอก ทำไมเจ้าถึงได้มั่นใจนัก หากเจ้าไม่พอใจนักก็ให้ศิษย์ของสำนักชิงโจวมาสู้กับพวกเราดีไหมล่ะ สู้งั้นเหรอ ใครกลัวกันล่ะ แต่ยังไงก็ตามเจ้าก็ยังไม่มีคุณสมบัติพอนั่นเลยนะ